โอ้ทำไมนี้ได้ขึ้นมานี่ของเขาแรงจริงครับ
ก็ไปครับมัน
ปากขมุบขมิบด้วยครับเบาด้วย
ว่า
เอ้าโดนเฉยเลยช้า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 มาช้าช้ามาเก็บสายตึงๆเอ้าโอ้ยฉีกหนีเหมือนกันครับ ฉีกอุ้ยหลุดนั่นเองหลุดครับ สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เออวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วหลังเลิกเรียน เดี๋ยววันนี้จะให้เอ่อมาตีกระดี่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นประเด็นหนึ่งที่ เอฟ ซี ดูแล้วแบบคอมเมนต์กันเยอะเลยก็คือตอนที่น้องแดนน่ะตีแล้วเอาคันน่ะ คือหันหลังตีอ่ะใช่ไหมแล้วเอาคันพาดบ่า ข้องใจมาก เดี๋ยววันนี้จะให้ทุกคนทำแบบนั้น <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยที่แดนตีท่านั้นเราได้ก็คือเป็นเหยื่อนี้เลยใช่ไหม
ไม้เดียว
เออแต่ว่าเหยื่ออื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ก็ดีเนี่ย
ได้ปลาตีนก็ได้
เราแค่กระตุกข้อมือคือมันก็จะติดเลยใช่ไหมล่ะเราไม่ต้องแบบลดคันวัดเต็มข้ออะไรใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีเวลาให้ทุกคนเนี่ยตกท่าของแดนเนี่ยประมาณยี่สิบนาที นะครับใครได้ปลาน้อยที่สุดครับ วันนี้โดน เอาโคลนนะลงไปเอาโคลนเนี่ยเอามีสิครับโอ
อ่านั่น้นี่ต้องโดน
ย ตกปลาธรรมดา เอฟ ซี จะดูเราเหรอวัดให้ติดแล้วหันกลับไปเยอะได้ เอออย่าลืมนะบทลงโทษวันนี้เอาหน้าเนี่ยจุ่มโคลนเลยนะในกรณีที่คนที่ได้ปลาน้อยที่สุดดันไปเท่ากันสองคนหรือสามคน โดนทุกคนนะครับ พร้อมไหม
พร้อมครับ
จะซ้อมก่อนไหม
ติดตกเลย
โอเคสองนาทีเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบนาทีครับพร้อมนะตี หันหลังมาหันหลังมา คันสูงหน่อยคันสูงหน่อยเอ้ยเวอร์เวอร์กัดเลยเหรอ
กัดดีพี่น้ำ กัดครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังหลังตัวเองเนี่ยนะ
เกี่ยวหัว
ดูครับ และเนนในชีวิตนี้นี่คิดไหมต้องตกท่าอะไรแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เฉยครับ เฮ้ย โอ้ยไอ้แดนงานเข้าแล้ว
เฮ้ย ตัวเต็งพนมเปรม
เอาแล้วครับหนึ่งตัวโหยชอนจิ๋วเอาแล้วครับ โอ้โหล่อเฉยเลยเฮ้ยมันได้ผลจริงนะ แล้วเนนไม้เดียว ไซส์เล็กนะครับแปดกรัมเดี๋ยวเอาปล่อยฟองทั้งหมดครับวันนี้ยี่สิบนาที
คือตีอย่างเงี้ยเคย
อืมตีกลับหลังเหรอ
แล้วก็ไป
เฮ้ยโอ้โหนี่มีท่าเพิ่มครับเมื่อกี้ตีกลับหลังไปหล่นตรงนู้นครับ
จำอย่าใช้ท่านั้นนะ
อย่าหาทำเด็กๆถ้าเราส่งพลาดนี่กระเด็นเข้าตากล้องเลยนะ วาว ตีธรรมดายังฟู่เลยวาว โดนยังไงวาวโดนแน่นอนโดนกับหมิวแน่นอนแหละ
เลือกโดนเหมือนกันแหละ
บอกแล้วอย่าหาทำวันหลังเอ้ยโดนเฉยเอาแล้วครับเอาแล้วครับน้องหมิวครับ โอ้โหตัวเล็กครับ
อะไรไม่ต้องมาเรียก
งานเข้าแล้วแดน ต้นตำรับ
ไม่ต้องมาเรียกว่า
โอ้ยไซเล็กอีกแล้วครับอันนี้ก็ดีจัดเต็มสี ส้มครับ ต้นตำรับหลับไปแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้เลยครับคนนี้ดูถูกไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย
ดูถูกไม่ได้เลยครับโอ้โหไซส์ใหญ่ด้วย
เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อน เต็มปาก
อือหือ ไม่ได้เลยครับของก็แรงจริงครับ
บุญบุญ
ทักแล้วจมูกบานเลยครับคนนี้ โยกขึ้นมาครับโอ้โหไซส์สวยสุดเลยจ้า
อุ้ยเต็มปากเลย
นี่
นี่ครับ
กระดีสี
สีแดงครับ
แดงครับแรงฤทธิ์แน่นอนตอนนี้หนักใจที่สุดน่าจะเป็นคนนี้ครับ เอ้าโอ้โหไม่ยอมครับฉีกหนีครับ โอ้นี่เขาหมานแต่ไซส์เล็กเนาะ โดนแต่ไซส์เล็กนะ โอ้โห สีเหลืองสีเหลืองปล่อยลงคลองให้หมดครับ มีอะไรพูดกับ เอฟ ซี ไหม
วันนี้เราไม่ได้เลยสักตัวเลย เราทำไงดีให้ได้เลย
ถือว่าทำสปาแล้วกันบอก บทลงโทษของเราวันนี้
กลัวที่ไหนอ่ะ
สปาโคลนฮะ
กลัวที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้นันเนนสองหมิวหนึ่งแดนหนึ่งว่าวศูนย์อยู่ครับ แต่ไม่แน่ครับถ้าว่าวขึ้นมาหนึ่งนี่โดนสามคนเลยครับ อ่า โทรหาใครอ่ะน้องอะไรนะ
ตาล
อ่าน้องตาลมีอะไรฝากถึงน้องตาลไหม เรา ขอสามคำ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับอีกแล้ว ขวาดิน ขวาดิน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮันเนน
โอ้โหไปยืนตรงไหนก็ได้ครับ
ยิ้มคันได้ไหม
อะไรนะ
ยิ้มคัน
เอานี่ไงมาแล้วเหมือนกันแล้วหลุด
เมื่อกี้มันกระตุกเลย
เออ ว่าวเกือบได้ครับ
เป็นของแล้วเมื่อกี้
โอ้ถ้าว่าวได้นี่สามสองคนที่อีกอีกสองคนนี่จบเลยนะ อืม ฟ้าบ ไปสามแต้มแล้วเอ้าเฮ้ยวัดอีกแล้ว โอ้ทำไมนี้ได้ขึ้นมานี่ของเขาแรงจริงครับ
ก็ไปคันมัน
ปากขมุบขมิบด้วยครับเบาด้วย โหตีไกลด้วยครับมีลุ้นเลยไม้นี้
รอมั้งสิ
หนีหนีไปรอที่คอแล้ว
เฮ้ยหมิวฉีกครับหมิวฉีกไปสองครับ เอาหลุดหลุดนะหลุดนะ ได้ไหม ไม่กล้ายกครับไม่กล้ายกครับคันใหม่เขา
สะบัดหลุด
เรียบร้อยครับสองแต้มครับน้องหมิวตอนนี้ฉีกไปสองแล้วครับ อ้าวนี่ครับมาอีกหนึ่งครับ
ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ยแดนบอกจะฉีกไปไหนแดนไปด้วย
ไม่รอกันเลยนะ
อืม ว่าวบอกธรรมดายังไม่ได้ปลาเลยให้มาตกท่าอะไรเนี่ย
ใช่อ่ะ
โอเคดันสองครับหมิวสองครับตอนนี้นั่นเองสามครับ
แปดนาทีผมได้ ตัวหนึ่งก็ยังดี
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีเหลืออีกห้านาทีสุด้ท้ายครับ
โอ ยอมเลยได้ไหม
เอ้าโดนเฉยเลยช้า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 ๆมาช้าช้าๆมาเก็บสายตึงๆเอ้าโอ้ยฉีกหนีเหมือนกันครับ ฉีกโอ้ยหลุดนะเนนหลุดครับว่าวยังอยู่นะ โอ้ว่าวโดนเงียบๆเลยครับไม่ส่งเสียงเลยครับ ยกมาแล้วครับตามน้องหมิวน้องแดนมาครับตอนนี้ว่าวหนึ่ง
ผมบอกละ
หมิวแดนสองครับ
อุ้ยมือลื่น
สี่คันนี้ใครตีเอ้าโดนเฉยเลยโดนเฉยเลยเอาแล้วครับเกมเดือดครับช่วงท้ายเกมครับเขาจับจุดได้แล้วครับตอนนี้
ท้ายเกมมาอะไร
โอ้โหแล้วนิ่งๆเลยครับไม้ติดอยู่กับเขาเขาไม่พูดสักคำเลยครับตีไม้ที่สองได้ขึ้นมาเฉยเลย โอ้โห ตอนนี้ครับเสมอกันสามคนครับ เป่าเร็วๆวิ่ง เอาแล้วครับ โอ้ยหน้าแบบนี้ครับใจเต้นแน่นอนครับ แดนนี่กอยับเลยครับจังหวะนี้
ล้อผมมันรอบน้อยเหรอ
เอาแล้วสังเกตที่น้องว่าวครับใช้ step ไหน step นี้เลยใช่ไหมว่าว โอ้โห ยิ้มเฉยเลยอ่ะ
ยืนแปลก
เออยิ้มออกแล้วเหรอ ที่ยิ้มแบบนี้เพราะว่ามีเพื่อนโดนแล้วใช่ไหมว่าว <laughs> พยักหน้าด้วย เราไม่เอาอีกแต้มหรอว่าว เนี่ยท้ายเกมเนี่ยใครได้ขึ้นมารอดเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหวัดมาครับเว้ยหลุดเอาแล้วครับ คนมันจะโดนนะ เอฟ ซี เมื่อกี้วัดปลาโดดเลยครับแล้วดีดเพี้ยขึ้นหลังคานะ เอาแล้วครับช่วงท้ายเกมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เหลืออีกประมาณสองไม้สุดท้ายแล้วครับ เฮ้ยโดนว้าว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 เอาแล้วเออเอาแล้วครับน้องแดนครับต้นตำรับนะจะโดนได้ไง นี่ต้องให้คนที่นั่งโดน ยกยกยกเออใช้สวยด้วยครับ อืมเอาละครับนาทีสุดท้ายแล้วนะเด็กๆตอนนี้นั่นเองกับน้องแดนนะครับสามแต้ม น้องว่าวกับน้องหมิว เฮ้ยหุย อ่ะไม้สุดท้ายแล้วจริงๆหมดแล้วแหละไม้สุดท้ายแล้วนะสำหรับว่าวสำหรับหมิวถ้าได้ขึ้นมา คนนั้นรอดแต่ถ้าไม่ได้โดนคู่ครับ จะรอดไม่รอดอยู่ที่ไม้นี้ครับตั้งใจ ต้องทำหน้ายังไงจำได้ไหมที่แดนบอก เอาแล้วยังไงยังไงเบา อุ้ยอุ้ย โอเค เหลือน้องหมิวครับ <laughs> กำลังกำลังยกปล่อย แหมกำลังยกปล่อยครับ โอ้ยคนมันจะโดนอ่ะทำยังไงก็โดน วัดพีเข้าขาตัวเองเถอะ โอเค คนโดนสองคนครับ
สปาสปา
เวาลงไปควักโคลนมาใส่หน้าเอ้ยใส่
กระป๋องไอ้ร่องนั้น
กะละมัง คนที่โดนบทลงโทษครับวันนี้แพ็คคู่ครับผมโอ้โหน้องหมิวอันนี้คือโคลนนะครับน้องว่าวลงไปเอ่อเอาขึ้นมาแล้ว
มาหอยด้วย มีแต่หอย
อ่ะให้จุ่มไปโดยที่ให้หูทั้งสองข้างเปียก
โอ้โห
ดำเกิน
ตลก ตลกแล้ว
จริงนี่นะ
อย่ากดหัวนะ
เออ
กดมาลูกไล่เตะไปยัง
มันโหดเกิน
หนึ่ง
เร็วๆ
สอง
มันจะได้
เร็ว
สาม
จะได้ปิดคลิป ลีละ
เร็วเร็วหูเปียกหูเปียกยัง อ่ะ
หนูกำลังอ้าปากพอดีเลย
นี่ใครเนี่ย รสชาติเป็นไงบ้าง มองไม่เห็นตาเลยอ่ะมองไม่เห็นตาเลยอ่ะ
อยากจะคุยอะไรกับ เอฟ ซี ไหม มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหม
ก้มลงไปเลย
เนี่ยเนี่ยบอกอย่าอย่าแกล้ง
เออ
เออ
อย่าแกล้งนะ
เออ
ไม่ได้เนี่ยแกล้งอ่ะ
ไม่เก่ง บอกว่าไม่บอกว่าไม่บอกว่าไม่เก่ง
ไหนยิ้มหน่อยยิ้ม เอฟ ซี หน่อย เอ๊เหมือน The Hulk เลยอ่ะ
พอเถอะ เหมือนกินขี้วัวไปอ่ะ
โอเคเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ตกปลาท่าพิสดารนี่เป็นไง
เหม็น
อะไรเรา ถามว่า
โอ๊ยไม่ได้นัดกันพูดด้วยนะ
มันตอบพร้อมกันเลย พูดถึงการตกปลาแบบหันหลังก่อนมันมีข้อดีไหม
มีครับ
มันทำให้เราตั้งคันแน่นอนใช่ไหมเวลาเราตีกระดี่แล้วเราสามารถลากช้าๆได้อืมแต่ว่าข้อเสียก็คือเราอาจจะต้องหันไปมองว่าเอ่อเหยื่อมันถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยต้องกังวลตรงจุดๆนี้แต่ถามว่ามันตกได้ไหมได้ผลดีนะ <laughs> อะไรเบาขำอะไร เหมือนเบาชอบอ่ะ
ไม่ชอบครับ
โอเคโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะโอเคฝากไว้ด้วยครับกระดี่จะเต็มวันนี้ใช้งานได้ดีเลย ไปเดี๋ยวเอาปลาไปปล่อย ป๊าบ ครับ